สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวริน in Finland ค่ะทักทายกันเช่นเคยกับเพื่อนๆจ้ะวันนี้สาวรินอยู่ในครัวค่ะ ในครัว แต่ว่านางก็ไปหาเห็ดเพิ่งมาจ้ะพี่น้องสาวรินไปหาเห็ดเพิ่งมาจ้ะนี่ ผลงานวันนี้จ้ะ ก็ไปกับน้องบีนั่นแหละเพื่อนๆอันนี้เห็นไหม เยอะอยู่นะนี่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 เห็ดเก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะ สาวรินก็เลยจะเอามาเห็ดไอ้ แบ่งมาเห็ดไอ้พายนะจ้ะพายเห็ดดำอ่ามาแบ่งมาทำพายเห็ดดำนิดหน่อยเนาะไม่ได้ทำหมดนะเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่าเพิ่งเก็บมา จ้าเอาจะมาแบ่งไว้เห็ดไผ่ไผ่เอ่อไผ่ดำไผ่เห็ดดำเอ่อให้กับสามีกินกับกาแฟเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะเพื่อนๆอันดับแรกว่าจะเดี๋ยววางก่อน <laughs> อันดับแรกวางก่อนหนักไม่ไหว อ้าย เดี๋ยวสาวลินจะแบ่งเอ่อแบ่งเห็ดเนาะจ้ะ แบ่งเห็ดนี้ เราจะเลือกเอาเท่าไหร่ ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เราเพื่อนหมายถึงว่าเห็ดนะถ้าเราให้ชอบให้มันมีเห็ดเยอะๆ ก็แล้วแต่เราเลยจ้ะ นี่เอาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไป รวนใส่กระทะให้น้ำเห็ดมันออกจ้ะเพื่อนๆแล้วค่อยเอามาปรุงจ้ะ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะยุบยุบมากหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเอาไปใส่เราจะใช้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปรวนในกระทะกันจ้ะให้น้ำเห็ดมันออกก่อน เพื่อนเราก็มาหั่นหัวหอมจ้ะหัวหอมใหญ่ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็จะเอาไปผัด ผัดใส่กับเห็ดของเราเพื่อนๆ นี่จ้ะ เห็นไหมน้ำเห็ดมันออกมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหม น้ำเห็ดมันออกมาแล้วน้ำในเห็ดมันเยอะเราต้องเราต้องไอ้ต้มแบบนี้ก่อน ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะนี่ น้ำมันออกมาเองนะนี่น้ำจากเห็ดเองนะนี่ นี่จ้ะ นี่เราก็ไปล้างน้ำเย็นอีกทีนึงเพื่อนๆอีกรอบนึงแล้วเราก็เนี่ยขยำขยำให้มันน้ำมันให้มันสะเด็ดน้ำนั่นเพื่อนๆนะเห็นไหม น้ำที่มันยังหลงเหลืออยู่เนี่ยเราก็บีบน้ำมันออกอ่า ให้มันแห้งๆให้มันสะเด็ดน้ำประมาณนี้แล้วเราก็ นี่เราก็จะผัดด้วยเนยนะเพื่อนๆเนย เนยเค็ม ใส่เนยเข้าไป ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป อันนี้สาวลินใส่ขนอเลยจ้ะใส่ขนอลงไป ใส่ขนอแล้วก็พริกไทยดำ หยอดพริกไทยดำลงไปนิดหน่อย ก็หยอดเกลือลงไปนิดนึง เกลือ ต้องใส่เยอะไม่ได้เค็ม แค่นี้เลยเพื่อนๆอาหารฝรั่งไม่มีอะไรเยอะเลยเกลือพริกไทยเกลือพริกไทยพริกไทยเกลืออยู่ตรงอย่าง นี่จะไส้ผัดเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้อ่าเราจะพักไส้ไปก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำแป้งกันจ้ะ แป้งสำเร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูว่าทำยังไง นี่จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือแป้ง พายสำเร็จแล้วจ้ะนี่ จากช่องฟิตละลายแล้วเรียบร้อยนิ่มแล้วเรียบร้อย มันจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมันจะมีแบบกลมด้วยนะเพื่อนๆแต่อันนี้มันจะเป็นแบบแผ่นนะ เป็นแบบแผ่นแล้วก็อันนี้เอา แล้วก็กะเอาว่าอันนี้มันจะหนาไปเนาะถ้าเรานี่เราไม่เอาหมดเนาะมันจะเยอะไปเพื่อนๆเราต้องแบ่งออก แบ่งใช้แล้วก็ นี่มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เราจะแบ่งใช้เอาเราจะใช้ประมาณแค่ไหนเอาเอาแค่นี้พอ จะตัดออก ประมาณนี้มันเยอะไปถ้ามันใช้หมดมันไม่ได้แป้งหนาไปไม่อร่อยนะแป้งพายต้องบางๆเพื่อนๆมันต้องบาง เราจะใช้ประมาณนี้ ที่เหลือเราก็สามารถเอาไปทำห่อห่อไส้ขนมอะไรก็ได้เพื่อนๆเดี๋ยวเก็บไปก่อน นี่อันนี้เราก็จะใช้แค่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเอานี่ออกไป บี้บี้ออกไปเพื่อนๆขยายให้มันแบบเต็มเต็มถาดนะนะ เดี๋ยวจะค่อยๆขยายไป เต็มช่องแล้วเพื่อนๆเนาะเออประมาณนี้เนาะจ้ะนี่เห็นไหม จะได้แป้งของเราที่ผัดไว้เพื่อนๆเอามาลงเลยจ้ะ แล้วเราก็เขี่ย เขี่ยพายให้เรามันทั่ว ให้มันทั่วไอเนี่ยแป้งเรา เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไป เห็นไหมมันก็หนาขึ้นมาทำน้ำซอสราดอีกทีหนึ่งนะเพื่อนเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำไอ้นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอานี่ ครีมสำหรับทำอาหารนะเพื่อนๆอันนี้เป็นครีมซอสครีมสำหรับไว้ปรุงอาหารทำอาหาร ครีมซอสอะไรก็ว่ากันไป เราก็จะเอามา ใส่ลงไปผสมใน ผสมในถ้วยผสมก่อนแล้วค่อยเพิ่มไข่เข้าไปสองฟอง นี่ใส่ไข่ลงไป สองฟอง แล้วเราก็จะปรุงอีกทีก็คือใส่ขนออีกรอบหนึ่งในนี้มันไม่มีรสชาติเลย ใส่ขนอลงไปเล็กน้อยแล้วก็พริกไทยดำ ปรุงเข้าไปนิดนึงไม่ต้องเยอะ จะหยอกเกลือลงไปนิดนึงก็ได้เพื่อน ใส่เกลือไปนิดหน่อยอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม อ่าแล้วเราก็ตี เสร็จแล้วนี่ เราก็จะทำให้มันแบบ ไปทั่วๆกันเนาะเราก็จะทำแบบนี้ เขย่าเขย่านิดนึงเออ ให้มันไปทั่วกัน แค่นี้เลยเพื่อนๆแล้วเราก็เอาเข้าอบ อบไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดูก่อนว่าสิบห้าหรือยี่สิบนาทีประมาณนี้เนาะเราต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะไม่ได้อบนานแล้วต้องดูว่าจะอบสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเพื่อนๆอ๋อต้องดูก่อนต่อตอนนี้ต่อไม่ได้ก็แล้วแต่บางคนเตาอบมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆบางคนก็เตาอบแรงแรงบางคนก็เตาอบอ่อนเนาะเราก็ต้องดูเตาเราด้วยว่าเออมันจะสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็ว่ากันไปเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าอบกันจ้ะ นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้ะเพื่อนๆหอมเนย <laughs> หอมเนยหอมเอ อะไรครีม อุ้ยไฟมันไฟโผล่เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ อืมคำใหญ่มาก อืม กลมกล่อมพอดีเพื่อนๆกินกับกาแฟเนาะ ร้อนๆกินกับกาแฟกำลังอร่อยเลยเพื่อนๆ กำลังดีเลย โอเคค่ะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ไปเลยจ้ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมที่สาวรินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวริน in Finland กิ้งกองกิ้งกองกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายจ้า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 dup dup da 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 da. Da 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 da.